ขายของออนไลน์ยอดขาย ห้าแสน ขายแบบไม่เหนื่อย ไม่ค่อยเครียดมาก ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้กูยังไม่ได้โกนหนวด <laughs> ไม่ใช่ จะมาพูดเรื่องขายของออนไลน์ ยอดขายตอนนี้น่าจะเป็นประมาณ หกแสน แล้วเออ ค่าแอดไม่เสีย แล้วก็ไม่เหนื่อย คือค่าแอดไม่เสียก็เอามาเสียเป็นค่าแอดมินแทน เออ เอามาเสียเป็นค่าแอดมินแทน ให้แอดมินดูแลจัดการ เออ คือเมื่อก่อนอะย้อนกลับไปปีที่แล้ว กดจับมาเนี่ย ย้อนกลับไปปีที่แล้วอะ กดจับ กดจับแล้ว มานี่เร็ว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  กดจับ มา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 อ่ะย้อนกลับไปปีที่แล้วไอ้เหี้ยหมากูมันมองไม่ค่อยเห็น ย้อนกลับไปปีที่แล้วอะ เดือนเนี้ยเป็นเดือนที่ เฮ้ย มกรายังดีอยู่เว้ย ย้อนกลับไปปีที่แล้วมันขายได้ล้านห้าเออ มันขายได้ล้านห้า มันแบบ มัน มันเขาเรียกว่าอะไร เยอะ ยอดขายเยอะก็จริงแต่ยอมรับว่าเหนื่อย เออ ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าขายได้ล้านห้ามันเป็นของกระจุกกระจิกอะเออ ของกระจุกกระจิก ของกำไรน้อย กำไรก็ไม่ได้น้อยหรอก แต่มันกระจุกกระจิกไง เออ มันกระจุกกระจิก มันต้องแบบส่งหลายบ้านไง บ้านนึงประมาณสามร้อยบาทอะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็โอ้โหส่งเยอะ แล้วมันหาลูกค้าคือพอบ้านละสามร้อยปุ๊บ ลูกค้าก็จะเป็น กดจับมาแล้ว ลูกค้าก็จะเป็นแบบลูกค้าทั่วไปอะเออ ลูกค้าทั่วไป ปัญหาของการขายของให้ลูกค้าทั่วไปคือไอ้เหี้ยลูกอีช่างก๊อปมี ปีที่แล้วมีคนขาย มีคนขายตามกูเยอะ เออ กูขายเหี้ยอะไรแม่งขายตามก๊อป คอป ก๊อปยันแคปชั่นน่ะ เออ แบบโอ้โหแม่ง เบื่อมากเลย มันก็ขายตามเว้ย เออ มันขายตามกูก็จะไปห้ามมันก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย กูก็ยิง ad แข่งอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบัน แต่ปัจจุบันมันก็เริ่ม เริ่มอันนั้น ad มันก็เริ่มแพงขึ้น แต่มันก็ยังขายได้นะ แต่ถูก แต่สุดท้ายกูเลิกขายไป เออ เพราะว่ากูไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งขี้เกียจขายตรงนี้ อ่ะ เห็นไหมว่าถ้าเกิดสมมติเราขายของทั่วไปอ่ะ มันมีคนขายตามได้ ใครๆมันก็ขายได้ ก๊อปแคปชั่นมา ก๊อปอะไรหน่อย รูปแม่งก็ถ่าย นะ แม่งมันมีคนขายตาม กดจับอ่ะ แต่พอมาปีนี้ปุ๊บกูขายของที่แบบว่าขายของเฉพาะทางเออ มันไม่สามารถ มันทำตามยากเออ มันทำตามยาก พอทำตามยากปุ๊บมันก็ไม่มีคนทำตามเออ ก็ขายเป็นเจ้าตลาด อารมณ์เหมือนกับว่า อารมณ์เหมือนกับว่าตอนแรกกูไปขายของตลาดนัดแล้วกันนะเออ กูเอา กูเอาของเอาคอมเอาอะไรไปขายตลาดนัดเออและตลาดนัดแม่งโหแม่งคู่แข่งเยอะ คู่แข่งเยอะ มันก็จะไปห้ามขายกันไม่ได้สมมติกูขายหมูปิ้งอยู่แม่งกูจะไปห้ามเขาแบบเอ้ยตลาดนี้กูจะขายหมูปิ้งคนเดียวมันก็ห้ามไม่ได้เว้ยเออกูก็ลองเปลี่ยนแนวคิด คุณลองเปลี่ยนแนวคิดดู จากที่คุณจะขายของ ห้ำหั่นกันด้วยราคา อันเนี้ยผมห้ำหั่นกันด้วยคุณภาพและความเชื่อใจเออ ก็ผมก็ได้แนวคิดกูพูดมาแล้วมาหลายคลิปมึงก็ไม่เคยเอาไปทำตามอ่ะ ผมก็ได้แนวคิดมาจากร้าน ร้านคอมร้านหนึ่งเออเครือ เจ ไอ บี เออร้านคอม เจ ไอ บี คือกูไม่ได้ขายคอมนะแต่ได้แนวคิดเนี่ยเวลาผมจะซื้อของใช่ปะ มันจะมีอันนั้นเว้ย มันจะมีอะไรวะ มันจะมีสมมติผมไปซื้อ อะไรสักอันดีว่า เราเตอร์สักตัวอะ เราเตอร์สักตัวประกันห้าปีอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยแต่เราเตอร์มัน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 ไม่เห็นภาพ สมมติไปซื้อคอมแล้วกันเออ อย่างถ้าเกิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะฮาร์ดดงฮาร์ดดิสก์อะไรเงี้ยซื้อที่ไหนก็ได้เออซื้อที่ไหนก็ได้ขอให้มันเป็นประกันซินเน็กเออ คือประกันซินเน็กคือมึงสามารถส่งเคลมได้เออถ้าประกันซินเน็กนะมึงสามารถมึงซื้อที่ไหนมาก็ได้ส่งเคลมที่ซินเน็กโดยตรงเอออันนี้อันนี้กูจะไม่แคร์เรื่อง อะไรมากแล้วถ้าเกิดซื้อฮาร์ดดิสก์ซื้อ memory card อะไรอย่างเงี้ยกูจะซื้อร้านทั่วไปสมมติ จะซื้อ อย่างโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย โน้ตบุ๊กมันก็เคลมที่ศูนย์ของนั้นๆอย่างของ ASUS ใช่ปะ ของ ASUS มันสามารถเคลมได้ที่เซเว่นไว้ส่งเซเว่นเคลมบริษัท ASUS ได้เออ ยกตัวอย่างเช่นสมมติกูจะประกอบ คอมละกันนะกูจะประกอบคอม กูจะ กูก็จะเลือกประกอบร้านที่แม่งมันแบบ มันดูน่าเชื่อถือหน่อยเออมาดูน่าเชื่อถือหน่อย อย่างละไม่ไม่ต้องซื้อประกอบคอมหรอกซื้ออะไรดีว่า ซื้ออุปกรณ์ที่อะไรก็แล้วแต่สักอย่าง กูก็จะเลือก กูก็จะเลือก เจ ไอ บี อ่ะ ถึงและถึงแม้ร้านอื่นมันตัดราคา ร้านอื่นมันตัดราคามันขายถูกแต่กูก็จะเลือก เจ ไอ บี เพราะว่าหนึ่งค่อนข้างมั่นใจใน ใน ในว่ามันจะไม่ปิดนะเออสมมติของประกันสามปีกูมั่นใจว่าอีกสามปีไอ้ร้านนี้มันจะไม่ปิดแล้วกูเดินเข้าไปเคลมที่สาขามันได้หรือมีปัญหากูสามารถติดต่อ อะไรอย่างนี้ได้เออ เนี่ยเห็นปะมันเป็นความซื้อความมั่นใจ คือบางครั้งสมมติซื้อของ สองหมื่น เจ ไอ บี อาจจะขายราคาปกติ มีร้านอื่นขายถูกกว่า สองพัน สามพัน อะไรอย่างเงี้ย แต่กูก็ซื้อซื้อ เจ ไอ บี เพราะว่า กูซื้อแล้วกูค่อนข้างมั่นใจว่ากูจะได้ของที่โอเค หรือบางอย่างของปลอมเยอะอยู่นะ มีบางอย่างของปลอมแม่งเยอะ กูก็ไอ้เหี้ยแม่งร้านนี้มันของปลอมเอาของปลอมมาขายปะวะ กูก็จะซื้อ เจ ไอ บี เพราะมั่นใจว่าของแท้ เนี่ย กูก็เอาแนวคิดนี้มาเว้ย เอาแนวคิดนี้มาว่าเฮ้ยกูลองขายของที่แบบว่ากูขายแพงกว่าร้านอื่น กูขายแพงกว่าร้านอื่น แต่ กูจะขายราคาเนี้ย แล้ว ลูกค้ามึง มึงจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ อย่างขายแพงขนาดไหนอะของผมซื้อมาสี่ร้อย ซื้อมาสี่ร้อยขายเจ็ดร้อยขายแปดร้อยไอ้เหี้ยราคาแม่งโหดสัส ซื้อมาห้าร้อยขายพัน ซื้อมาพันสามขายสองพันหกอะไรอย่างเงี้ยราคาบวกเกือบเท่าตัวเออบวกเกือบเท่าตัว แต่มันก็หักค่าขนส่งด้วยไงอย่างเช่นไอ้ตัวโหดๆเลยนะซื้อมาพันหนึ่งขายพันเก้า ค่าส่ง ค่าส่งแค่เท่าไหร่วะ สองร้อยป่าวะเอ้ยสองร้อยห้าสิบ พันหนึ่งขายพันเก้าค่าส่งสองร้อยห้าสิบกำไรก็เจ็ดร้อยห้าสิบเห็นไหมกำไรแม่งโหเกินครึ่ง แต่ แต่ลูกค้า ได้ของดี เขามั่นใจไงว่าจ่ายพันเก้า ได้ของดีหมด แบบตกใจมากเลยเหี้ยกูซื้อมามีอยู่สี่ชิ้น หมดไอ้เหี้ยแอดมินกูเอาไปขายหมด ซื้อไอ้ตัวนั้นมาเอาไอ้เหี้ยหมดอีกแล้วหมดหมดหมดแบบ มึงจะขายเหี้ยอะไรนักหนาเออ ตอนหลังก็เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเจาะ ไม่ค่อยเรื่องมาก ไม่ค่อยเรื่องมาก กลุ่มลูกค้าคนมีตังค์ไม่ค่อยเรื่องมาก คือเขาซื้อมาเขาเขาซื้อเขาโตมาตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วเออ โทรมาตั้งใจจะซื้ออยู่แล้ว และเขายินดีที่จะเปลี่ยนรุ่นเป็นรุ่นนู้นแทนรุ่นนี้แทนลูกค้าคนรวยนะ ลูกค้าคนมีตังค์แต่ลูกค้าคนไม่มีตังค์กูจะเอารุ่นเนี้ย เพราะว่ามันโปรลดราคามันหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคนรวยเนี่ยราคาก็จะไม่ต้องพูดถึง เขาขอว่า ซื้อไปแล้วมัน ซื้อไปแล้ว เขามั่นใจว่ามันแบบ จะได้ของดีแล้วมันก็ จ่ายจบแต่เจ็บ เจ็บแต่จบอะไรประมาณนี้ เพราะว่า ของบางอย่างเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นอะไรว่า เนี่ยไอ้นาฬิกาอย่างนี้แล้วกัน ไอ้สัตว์สายแม่งน่ารักชิบหาย นาฬิกาไอ้สมาร์ทวอทช์ตอนแรกกูซื้อเรือนละเก้าร้อย พัง จอแตก ไอ้เหี้ยเมื่อคืนนอนตีห้าตื่นเก้าโมง ของแม่งไม่ได้แพ็คไอ้สัตว์ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป แต่ถ่ายเล่นๆมันถ่ายชั่วโมงไอ้สัตว์ อย่างอีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์กูซื้อมาเก้าร้อย ซื้อใช้ได้ไม่สองไม่ถึงสองเดือนพัง ไอ้ตัวนี้สามพัน ใช้แม่งนานชิบหายทน เนี่ยบอกไว้เลย ช่วง ช่วงเนี้ยช่วงโควิด ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะลด กำลังการซื้อลง แต่ลูกค้ากลับ เลือกซื้อของที่ คิดว่าใช้ได้นาน เออ เขายอมจ่ายแพงถ้ามันใช้ได้นาน แต่ไม่แบบว่าไอ้เหี้ยสมาร์ทวอทช์สามพันซื้ออันละเก้าร้อยดีกว่า แต่เก้าร้อยมันซื้อมาแล้วมันใช้ได้เดือนสองเดือนมันพังอันนี้มันใช้ได้นาน เขาจะซื้อเอ้ยเขายอมจ่ายสามพันเพราะประกันหนึ่งปี และเป็นของเซียวมีเสี่ยวหมีเสี่ยวหอย เนี่ยเห็นไหม คือ การขายของ เนี่ยเมื่อวานผมแพ็คไปกล่องหนึ่งสองพัน กล่องเอ้ยไม่สองพันห้ากล่องขนาดกล่องเคมึงไปหาเอากล่องขนาดไหน กำไรกล่องเคเหรอ ค่าส่งสามร้อยซื้อมาพันสาม กำไรพันหนึ่งเออ <laughs> ขายสองพันหกค่ากล่องค่าส่งสามร้อยค่ากล่องอีกห้าสิบบาทเออกำไรประมาณเก้าร้อย แถมลูกค้าเขามั่นใจ มันยากตรงไหนเออ ได้รับความสำเร็จ เฮียกูจะตายแล้วฝากลูกเมียเขาด้วย เฮียมันเหมือนเหมือนเหมือนเล่นยามาเนาะ ถ้ามีตำรวจขี่ผ่านซอยแม่งคงจับกูตรวจฉี่อ่ะ ฟังเสียงเหมือนมีคนเรียกอามา ความ ความยากมันอยู่ตรงไหนไม่ได้ยากหรอก หนึ่งความยากตรงทำที่หนึ่ง ทำให้เขารู้จักเรามึงต้องทำยังไงก็ได้ให้ทำให้เขารู้จักเราทำให้เขาจดจำเราไม่ใช่แบบว่าถ่ายรูปโชว์หน้า หน้างงอ หนึ่งทำให้เขารู้จักเรารู้จักร้านเราอะไรอย่างเงี้ยสองเมื่อเขารู้จักแล้วทำให้เขามั่นใจ เหมือนเหมือนร้านข้าวอ่ะเฮียกูพูดเรื่องร้านข้าว ร้านข้าวหลายร้านอ่ะทำให้ลูกค้ารู้จักร้านแล้ว มาถูกทางแล้ว แต่ พอแดกไปรอบนึงกูไม่แดกร้านนี้อีกเลยหรือแบบ ไอ้แค่เฉยๆ กูไม่ เฉยๆนะร้านนี้ก็ไม่มีอะไร คุณจงทำว่าแบบร้านข้าวไปแดกรอบนึงแล้วก็ไอ้เหี้ยร้านนี้กูต้องกลับไป นี่เกิดคุณทำอย่างนั้นได้โอเคเลย เหมือนเหมือนบุฟเฟ่บุฟเฟ่กูไปแดกบุฟเฟ่มาเว้ย บุฟเฟ่ตอนแรกกูก็ไม่รู้ มันชื่อร้านเหี้ยอะไรวะร้านโอชิเนะเออ กูไม่รู้มันคือเหี้ยอะไรโอชิเนะแต่กูเข้าไปจอดรถโอ้โหเหี้ยแม่ง ร้านแม่งมันลงทุนเยอะแน่นอนไอ้ร้านส้นตีนเนี่ย ลงทุนเยอะ แบบโหมันทำดีมากใหญ่มากเลยพอเข้าไปโอ้โหแม่งกูก็เล่นชุดใหญ่สุดเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแดกได้ทุกอย่าง เนื้อวากิวเหี้ยอะไรเหี้ยวากิวแดกขีดหนึ่งแล้วมันเหนียวเกินแล้วมันนั่นนั่นวะ แล้วก็มีมันปูมีอะไรอย่างเงี้ย ก็แดกไป แล้วพอกลับบ้านมาไอ้เหี้ยแม่งสักวันกูต้องไปอีก มันรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วมันก็คุ้มมันเป็นการจ่ายพันหนึ่งแล้วมันก็คุ้มอ่ะเออ รวมแวตแล้วก็พันพันหนึ่งเออสองคนก็สองพันสองเด็กกินฟรีไอ้เหี้ยลูกกูกินฟรี เด็กไม่สูงไม่เกินร้อยเซนกินฟรี อ่ะเห็นปะ จ่ายพันหนึ่ง แล้วจ่ายแพงแต่แม่งอยากไปอีกอะไรอย่างเงี้ย กูเป็นคนค่อนข้างงกนิดนึงแต่เรื่องกินกูเต็มที่ไอ้เหี้ยถ้ามันอร่อย แล้วกูเพิ่งมารู้ตอนหลังนี่อ๋อไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ร้านนี้มันเป็นร้านของเชฟบุญธรรมนี่หว่าเออ แล้วไอ้ปูเนี่ยมันเคยมันทำออกรายการด้วยนี่หว่าเมียบอกเมียจำได้ เมียกูดูเชฟกระทะเหล็ก เออ พอหลังจากนั้นไม่นานอีกอาทิตย์นึง ของกูไม่มีแพ็ค ของยังไม่มาของมาตอนเย็น กูก็ชวนเมีย ไปโอชิเนะไปโอชิเนะชวนแม่งทั้งวัน จนเมียกูรำคาญไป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 ก็ไป เฟนกูบอกงั้นไปดูต้นไม้ด้วยละกันกูก็โอเค ไปดูต้นไม้ด้วยลูกกูก็อยากไปดูเครื่องบินโอ้แม่งได้สามเลยกูได้โอชิเนะเมียกูได้ดูต้นไม้ ลูกกูได้ดูเครื่องบินแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดูต้นไม้มันเริ่มเย็นๆแล้ว ก็ไปโอชิเนะกับ ไปดูเครื่องบิน ไม่เคยเห็นเลยเครื่องบิน อ่ะ ก็เห็นป่ะว่า จงทำให้แบบว่าเฮ้ย เข้ามาแล้วแม่งอยากเข้าอีกเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวกูก็จะไปอีกอะโอชิเนะเดี๋ยวกูจะชวน กูรู้สึกว่ามันอร่อยอะ รอบแรกแดกเก้าเก้าเก้ารอบสองแดกชุดห้าร้อยไปแดกข้าวปั้นญี่ปุ่นคุ้มไอ้เหี้ยแดกข้าวปั้นแดก แซลมอน burn แซลมอน burn คือแซลมอนที่มัน burn แล้วมันจะแบบตัวเก่งไอ้เหี้ย ทุยจังไร อ่ะ ประมาณนี้คืออันที่หนึ่งคุณต้องทำให้เขารู้จักเราเออ สองคุณต้องทำให้เขามั่นใจ สามทำให้คุณเขาให้เขากลับมาอีกเออ ว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมันแบบเก็บไว้ร้านในใจอ่ะเออมึงเคยปะเวลาซื้อของอะไรแม่งมันแบบอยากจะเก็บร้านนี้เก็บร้านนี้ไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังเนี่ยกูทำสติกเกอร์แปะไว้ที่สินค้าด้วยนะเว้ยเออ ทำสติกเกอร์แปะไว้ที่สินค้าด้วยนะ นี่อีกอันนึงอ่ะอันสุดท้ายแปะไว้ที่สินค้าเผื่อเขาอยากซื้ออีกอีกอันนึงขายอะไรที่มันเป็นการผูกขาด หรือ หรือต้องซื้ออยู่บ่อยๆอย่างเช่น แต่ไอ้พวกนี้มันไปหาไปรับที่ไหนวะ เครื่องฟอกอากาศมันก็ขายไส้กรองเออไส้กรองแท้มันก็ กูกูไปหารับอะไรของพวกนี้ไม่เป็นว่ะเออ หรือไม่ เครื่องปริ้นหมึกเอออย่างเครื่องปริ้นหมึก เครื่องปริ้นไร้ไร้หมึกอะไรอย่างเงี้ยที่เครื่องปริ้นความร้อน เขาก็ไม่ได้ขายเครื่องปริ้นนะ เขาขายอะไรวะเขาขายกระดาษเลยเหี้ย คือขายเครื่องปริ้นไปแล้วก็ผูกขาดโดยถ้าเกิดเครื่องปริ้นหมดมึงมาซื้อกระดาษกับกูหรือขายเครื่องปริ้นทั่วไป ถ้าเกิด หมึกหมดก็มาซื้อกับกูอ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้สวัสดี